สวัสดีครับทุกคนที่ฟังอยู่ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องที่หลายคนอาจไม่อยากฟัง แต่สำคัญมากๆสำหรับคนอายุ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หรือ แปดสิบ ปีขึ้นไป คุณรู้ไหมครับว่าการไม่มีเซ็กส์หลังอายุ หกสิบ อาจทำให้อายุขัยของคุณสั้นลงถึง ห้า ปี และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ การวิจัยล่าสุดพบว่าคนที่ไม่มีความใกล้ชิดทางกาย มีโอกาสเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อมเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับความสุขทางเพศอย่างเดียวนะครับ แต่มันเกี่ยวกับหัวใจ สมอง และการเชื่อมต่อกับชีวิตของคุณเลย ผมแพทย์หญิงอริสรา นันทวง ครับ ประกอบวิชาชีพแพทย์มามากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว วันนี้ผมต้องบอกความจริงที่หลายคนไม่อยากฟัง การยอมแพ้กับความใกล้ชิดทางกาย หลังอายุ หกสิบ อาจกำลังขโมยสุขภาพ พลังชีวิต และแม้แต่เป้าหมายในชีวิตของคุณไปอย่างเงียบๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว มาเริ่มกันเลยนะครับ เรื่องแรกที่ผมจะพูดถึงคือผลกระทบที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้าม นั่นคือผลกระทบต่อสมองความจำและมุมมองต่อชีวิต ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับสมรรถภาพหรือความเป็นหนุ่มสาวนะครับ แต่มันเกี่ยวกับการเชื่อมต่อ ผมจำได้ครับว่าเคยนั่งคุยกับคู่สามี ภรรยาคู่หนึ่ง คุณสมหมายกับคุณวรณา ทั้งสองอายุเกือบเจ็ดสิบปี พวกเขามาปรึกษาเพราะคุณสมหมาย รู้สึกว่าตัวเอง ไม่ใช่ตัวเอง เหนื่อยง่าย กล้ามเนื้อลดลง น้ำหนักขึ้น และรู้สึกว่าแกเกินอายุจริง คุณวรณาก็บอกว่า หมอครับ สามีดิฉันเปลี่ยนไปเยอะเลย ก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่มีชีวิตชีวามาก แต่ตอนนี้เหมือนแค่ใช้ชีวิตไปวันๆ พอผมถามเข้าไปลึกๆก็รู้ครับ ว่าพวกเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางกายมานานกว่า สาม ปีแล้ว ไม่ใช่เพราะปัญหาอะไร แค่มันค่อยๆจางหายไป พวกเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของอายุ ทุกคนก็เป็นแบบนี้กันหมด แต่นี่ไง คุณรู้อะไรไหมครับ มันไม่ปกติเลย เมื่อความใกล้ชิดหายไป มันไม่ได้แค่หายไปอย่างเดียว มันพาเอาอะไรไปด้วยเยอะ พอเราหยุดมีเซ็กส์ โดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบ สิ่งแรกที่เกิดขึ้น คือสมองเริ่มปรับตัว ฮอร์โมนที่ออกมาตอนมีความใกล้ชิด โดยเฉพาะออกซิโทซินกับเอนดอร์ฟิน มันไม่ได้แค่ทำให้เรารู้สึกดีเท่านั้นนะครับ ฮอร์โมนเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการรักษาการทำงานของสมอง ลดอาการอักเสบ และป้องกันความเครียดเรื้อรัง เมื่อฮอร์โมนเหล่านี้หายไป สมองก็เริ่มเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะเริ่มสังเกตเห็นว่าความจำไม่ดีเหมือนเดิม มีสมาธิน้อยลง หรือคิดช้าลง หลายคนคิดว่านี่แค่เรื่องของอายุ แต่จริงๆ แล้วมันอาจเป็นผลมาจากการขาดความใกล้ชิดทางกาย การศึกษาล่าสุดพบว่าผู้สูงอายุที่มีชีวิตทางเพศที่ดี มีการทำงานของสมองที่ดีกว่า โดยเฉพาะในเรื่องความจำและการตัดสินใจ แล้วก็ยังมีอารมณ์ที่ดีกว่าอีกด้วย แต่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับการไหลเวียนของเลือดกำลังกาย และฮอร์โมน เมื่อเซ็กส์หายไปจากชีวิตของคุณอย่างเงียบๆ คุณสมหมายที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ พอผมเริ่มตรวจร่างกายเขา ก็พบว่าระดับเทสโทสเตอโรนต่ำกว่าปกติมาก เขามีพลังงานน้อย กล้ามเนื้อลดลง น้ำหนักขึ้น และบอกว่ารู้สึกแก่กว่าอายุจริง พอผมอธิบายให้ฟังว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่พวกเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางกายมานาน การกระตุ้นระบบหัวใจและหลอดเลือดที่มาจากความตื่นเต้น และการสัมผัสทางกายมันหายไปหมด มาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ เมื่อเราหยุดมีความใกล้ชิดทางกาย หัวใจของเราไม่ได้การออกกำลังแบบที่ควรจะได้ เซ็กส์เป็นการออกกำลังกายที่ดีมากเลยนะครับ มันทำให้หัวใจทำงานเร็วขึ้น เลือดไหลเวียนดีขึ้น และระบบหลอดเลือดแข็งแรงขึ้น พอสิ่งนี้หยุดลง ร่างกายก็รู้สึกได้ การไหลเวียนช้าลง หลอดเลือดไม่ยืดหยุ่นเหมือนเดิม ความดันโลหิตก็อาจจะสูงขึ้น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องอายุเพียงอย่างเดียวนะครับ มันเกี่ยวกับการไม่ใช้งานด้วย สำหรับผู้ชาย ระดับเทสโทสเตอโรนลดลงอยู่แล้วตามธรรมชาติหลังอายุ สี่สิบ แต่ถ้าคุณยังมีกิจกรรมทางเพศที่สม่ำเสมอ ร่างกายจะยังผลิตฮอร์โมนนี้ในระดับที่ดี พอหยุดไประดับฮอร์โมนก็ตกลงเร็วขึ้น คุณเริ่มเหนื่อยง่าย เสียกล้ามเนื้อ เก็บไขมันได้ง่ายขึ้น และอารมณ์ก็ไม่ดีสำหรับผู้หญิง การไม่ได้ใช้งานทางเพศยังส่งผลต่อสุขภาพของอวัยวะสืบพันธุ์ด้วยนะครับ กล้ามเนื้อบริเวณนั้นก็เหมือนกล้ามเนื้อที่อื่นๆ ถ้าไม่ใช้มันก็จะอ่อนแรงลง ผนังช่องคลอดอาจจะแห้งและบางลง ซึ่งถ้าวันหนึ่งคุณอยากกลับมามีกิจกรรมทางเพศ มันก็จะไม่สะดวกและอาจจะเจ็บด้วย ตอนนี้มาคุยกันเรื่องที่หลายคนไม่รู้กันนะครับ ที่จริงแล้วการไม่มีเซ็กส์อาจทำให้อายุของคุณสั้นลงได้ด้วย ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ การศึกษาที่ติดตามผู้คนเป็นเวลาหลายปี พบว่าคนที่มีความใกล้ชิดทางกายอย่างสม่ำเสมอ มีแนวโน้มที่จะมีอายุยืนกว่าคนที่ไม่มี ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะความใกล้ชิดทางกายไม่ได้แค่เกี่ยวกับการมีเซ็กส์เท่านั้น มันเกี่ยวกับการเชื่อมต่อ การแบ่งปัน ความรู้สึกว่าเรายังต้องการ และถูกต้องการ สิ่งเหล่านี้มีผลต่อสุขภาพจิตใจ ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพกายด้วย เมื่อความใกล้ชิดหายไป คุณไม่ได้แค่เสียสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนอนเท่านั้น คุณเสียการเชื่อมต่อ การสัมผัส การมองตาอีกฝ่าย ความรู้สึกที่ว่าคุณยังมีชีวิตชีวา สิ่งเหล่านี้เริ่มหายไป คุณก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยว แม้ว่าจะอยู่กับคนที่คุณรักก็ตาม ผมเห็นคู่สามีภรรยาหลายคู่ที่มีปัญหาเหมือนกัน พวกเขาอาศัยอยู่ด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน แต่ไม่ได้สัมผัสกันอีกต่อไป ความสัมพันธ์กลายเป็นเพียงการอยู่ร่วมกันเท่านั้น ไม่มีประกายไฟ ไม่มีความอบอุ่น และนี่คือที่ซึ่งสุขภาพทางจิตเริ่มได้รับผลกระทบ คนที่ไม่ได้รับการสัมผัสทางกาย ไม่ได้สบตากับใครสักคน หรือไม่รู้สึกว่าถูกต้องการ มักจะเริ่มรู้สึกเศร้า ไม่มีคุณค่า และสูญเสียแรงจูงใจ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพจิตนะครับ ความเศร้าและความโดดเดี่ยวทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง คุณเจ็บป่วยบ่อยขึ้น หายช้าลง และมีความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังมากขึ้น การศึกษาเชื่อมโยงความโดดเดี่ยวเรื้อรังกับโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และแม้แต่โรคมะเร็ง ผมเคยมีผู้ป่วยที่มาหาผมด้วยอาการปวดหัว ปวดหลัง และเหนื่อยล้าตลอดเวลา หลังจากตรวจอย่างละเอียดแล้ว ไม่พบว่ามีปัญหาอะไรทางกายภาพ พอคุยกันไปก็พบว่าปัญหาจริงๆ คือความโดดเดี่ยว การขาดความใกล้ชิด และการเชื่อมต่อ ร่างกายของเรามันฉลาดมากครับ มันบอกเราเสมอว่าขาดอะไรไป แต่เราต้องรู้จักฟังมัน ตอนนี้ผมอยากจะคุยกับคนที่อาจจะรู้สึกว่า หมอครับ สิ่งที่หมอพูดมานี่ดีสำหรับคนที่มีคู่ แต่ผมไม่มีนะครับ ผมเป็นโสดมา สิบ ปีแล้ว หรือคุณภรรยาเสียไปแล้ว ผมจะทำยังไงดีครับ นี่เป็นคำถามที่ผมได้รับบ่อยมากครับ และมันสำคัญมากที่ต้องตอบ เพราะคนส่วนใหญ่ที่อายุ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ หลายคนก็ไม่มีคู่นะครับ บางคนหมาย บางคนหย่า บางคนโสดมาตลอด ผมจะบอกตรงๆเลยนะครับว่า คุณไม่จำเป็นต้องมีคู่เพื่อรักษาสุขภาพ แต่คุณต้องมีวิธีดูแลตัวเองทั้งทางกายและทางใจ สำหรับคนที่โดดเดี่ยว ผมแนะนำให้ทำสิ่งเหล่านี้นะครับ หนึ่ง การช่วยตัวเองเป็นเรื่องปกติและมีประโยชน์ต่อสุขภาพครับ มันช่วยรักษาการทำงานของฮอร์โมน การไหลเวียนของเลือด และสุขภาพของอวัยวะสืบพันธุ์ ไม่มีอะไรต้องอายหรือรู้สึกผิดเลย แม้ว่าคุณจะอายุมากแค่ไหนก็ตาม มันเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพ เหมือนกับการออกกำลังกายหรือกินอาหารที่ดี สอง การออกกำลังกายสม่ำเสมอช่วยได้มากครับ โยคะ เดินว่ายน้ำ หรือการยืดเหยียด มันช่วยให้ร่างกายแข็งแรง เลือดไหลเวียนดี และฮอร์โมนสมดุล ผลที่ตามมาคือคุณรู้สึกดีขึ้นทั้งกายและใจ สาม การสร้างความสัมพันธ์ทางสังคมสำคัญมากครับ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีคู่ แต่คุณยังต้องการการเชื่อมต่อกับคนอื่นๆ เข้าร่วมกิจกรรมชุมชน ไปวัด ไปตลาด พบปะเพื่อนฝูง หรือเข้ากลุ่มที่มีความสนใจเหมือนกัน สิ่งเหล่านี้ช่วยลดความโดดเดี่ยวได้มาก สี่ การสัมผัส การกอด การจับมือก็สำคัญนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การมีเซ็กส์ แต่การสัมผัสทางกายยังคงปล่อยออกซิโทซิน และทำให้เรารู้สึกดี คุณอาจจะกอดลูกหลาน กอดเพื่อน หรือแม้แต่ไปนวดก็ได้ครับ ห้า ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมและอยากมีคู่ ก็ไม่มีอะไรผิดนะครับ คนเราไม่มีอายุมากเกินไปที่จะมีความรัก แต่ต้องระวังตัวด้วย หาคนที่ไว้ใจได้ สร้างความสัมพันธ์ช้าๆ และดูแลสุขภาพทางเพศของคุณด้วย มีผู้หญิงท่านหนึ่งมาปรึกษาผม ครับ คุณสมจิต อายุ หกสิบแปด ปี เป็นม่ายมา สิบ ปีแล้ว คุณบอกว่า หมอครับ ดิฉันรู้สึกโดดเดี่ยวมาก อยากมีใครสักคน แต่ก็กลัว กลัวว่าจะถูกทิ้ง กลัวว่าจะทำใจไม่ได้ เพราะคุณสามีเก่า เคยทำให้เจ็บปวดมาก ผมบอกคุณว่าความกลัวนั้นเป็นเรื่องปกติครับ แต่อย่าปล่อยให้ความกลัวขโมยความสุขที่เหลืออยู่ของคุณไป ถ้าคุณยังไม่พร้อมมีคู่ก็ไม่เป็นไร มีวิธีอื่นๆในการดูแลตัวเอง แต่ถ้าคุณพร้อมก็ลองเปิดใจดูครับ อย่าเพิ่งกลัว หลายคนอาจจะคิดว่า หมอครับ ดิฉันมีสามีอยู่แล้ว แต่เราไม่มีเซ็กส์กันมานานแล้ว และทั้งสองคนก็ไม่รู้สึกอยากเลย มันผิดปกติไหมครับ ผมจะบอกตรงๆนะครับ ถ้าทั้งสองคนมีความสุข มีความใกล้ชิดในรูปแบบอื่นๆ เช่นกอด จูบ พูดคุย ดูแลกัน และทั้งคู่ก็ไม่รู้สึกว่าขาดอะไร ก็ไม่เป็นไรครับ ทุกคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน แต่ถ้าคนใดคนหนึ่งรู้สึกขาดหาย รู้สึกโดดเดี่ยว แม้ว่าจะอยู่กับคนที่รัก หรือรู้สึกว่าความสัมพันธ์กลายเป็นแค่การอยู่ร่วมกัน ก็ควรจะคุยกันครับ การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ผมมีคู่สามีภรรยามาพบผมครับ คุณประเสริฐกับคุณนิดา แต่งงานกันมา สี่สิบเจ็ด ปี คุณนิดาอายุ เจ็ดสิบ บอกว่า หมอครับ หนูเคยคิดว่าตอนอายุมากแล้ว เรื่องแบบนี้มันไม่สำคัญแล้ว แต่พอได้ฟังหมอพูด หนูก็อยากลองฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่เคยมีกับคุณประเสริฐ นี่เป็นสิ่งที่สวยงามมากครับ การที่ยอมรับว่าความใกล้ชิดยังสำคัญ ไม่ว่าอายุจะเท่าไหร่ ผมจะบอกวิธีเริ่มต้นนะครับ สำหรับคนที่อยากฟื้นฟูความสัมพันธ์ หรือเริ่มต้นใหม่ หนึ่ง พูดคุยกันครับ เปิดใจบอกกันว่า รู้สึกอย่างไร กลัวอะไร อยากได้อะไร การสื่อสารที่ดีคือรากฐานของความสัมพันธ์ที่ดี สอง เริ่มจากการสัมผัสเล็กๆ น้อยๆก่อน ไม่ต้องเร่งรีบ จับมือ กอดนวด การสัมผัสเหล่านี้สร้างความใกล้ชิด และช่วยให้ทั้งคู่รู้สึกสบายใจมากขึ้น สาม หาเวลาที่เหมาะสมครับ ตอนเช้าอาจจะดีกว่าตอนกลางคืน เพราะคนเราเหนื่อยน้อยกว่า และระดับฮอร์โมนก็อยู่ในจุดที่ดี สี่ ใช้สิ่งช่วยถ้าจำเป็นครับ สำหรับผู้หญิงที่มีอาการแห้ง อาจใช้เจลหล่อลื่น สำหรับผู้ชายที่มีปัญหา อาจปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับยาหรือวิธีอื่นๆ ไม่มีอะไรต้องอายนะครับ นี่คือการดูแลสุขภาพ ห้า อดทนและเข้าใจกันครับ ร่างกายของเราเปลี่ยนไป อาจจะไม่เหมือนตอนหนุ่มสาว แต่ความใกล้ชิดและความเชื่อมต่อยังคงมีค่ามาก คุณสมหมายกับคุณวรณาที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้น หลังจากที่ปรึกษาผมและพูดคุยกันเอง พวกเขาตัดสินใจลองเริ่มต้นใหม่ มันไม่ง่ายเลยในช่วงแรก มีเรื่องกระอักกระอ่วน มีเรื่องตลกๆ แต่พวกเขาก็ทำต่อไป สามเดือนต่อมา คุณสมหมายกลับมาพบผม เขาดูแตกต่างไปจากเดิมมากครับ มีพลังงาน มีชีวิตชีวา ยิ้มได้ เขาบอกว่า หมอครับ ผมรู้สึกเหมือนมีชีวิตขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กส์นะครับ แต่ผมรู้สึกใกล้ชิดกับภรรยามากขึ้น เรากลับมาคุยกัน หัวเราะกัน และรู้สึกว่ายังมีอะไรให้รอคอยในชีวิต นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนที่ฟังอยู่ครับ ไม่ใช่เรื่องของการพยายามย้อนเวลากลับไป แต่เป็นเรื่องของการเอาคืนสิ่งที่ยังเป็นของคุณอยู่ ผมเห็นผู้หญิงที่ตระหนักว่าตัวเองยังสวย ยังมีเสน่ห์ และยังคู่ควรที่จะได้รับความรัก ผมเห็นผู้ชายที่ค้นพบว่า พวกเขาไม่ได้แก่เกินไป ที่จะรู้สึกมีชีวิตชีวา มีพลัง และเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง อายุแค่ตัวเลขครับ สิ่งที่สำคัญกว่าคือ คุณรู้สึกอย่างไรในวันนี้ คุณยังมีชีวิตอยู่ คุณยังหายใจอยู่ และคุณยังมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกมีชีวิตชีวา ได้รับการสัมผัส ได้รับความรัก และรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือไม่มี ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณยังมีทางเลือก คุณสามารถเลือกที่จะดูแลตัวเอง ทั้งทางกายและทางใจ คุณสามารถเลือกที่จะเปิดใจรับความใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตาม บางคนอาจจะคิดว่า หมอครับ มันสายเกินไปแล้ว สำหรับผม ผมจะบอกว่าไม่สายเกินไปเลยครับ ตราบใดที่คุณยังหายใจอยู่ก็ยังไม่สายเกินไป ผมมีผู้ป่วยอายุ แปดสิบห้า ปีที่เริ่มออกเดทใหม่ และพบความสุขที่ไม่เคยคิดว่าจะได้พบอีก มีคู่สามีภรรยาอายุ เจ็ดสิบ กว่าที่ค้นพบความใกล้ชิดกันใหม่ หลังจากที่ห่างเหินกันมานานหลายปี มันไม่เกี่ยวกับการเป็นหนุ่มสาวนะครับ มันเกี่ยวกับการมีชีวิต การรู้สึก การเชื่อมต่อ และการรู้ว่าคุณยังมีความหมาย คุณไม่จำเป็นต้องแก้ไขทุกอย่างในคืนเดียวครับ อาจจะเริ่มจากการสนทนา อาจจะเริ่มจากการสัมผัส หรืออาจจะเริ่มจากการเปิดใจให้ตัวเองมีความหวังอีกครั้ง เพราะคุณยังไม่จบ ยังไกลเลยจากคำว่าจบ ถ้าคุณมีคู่ ลองพูดคุยกันวันนี้เลยครับ บอกเขาว่าคุณยังใส่ใจ ยังอยากใกล้ชิด และยังรักเขาอยู่ อาจจะรู้สึกกระอักกระอ่วน หรือน่าอายนิดหน่อย แต่มันคุ้มค่าครับ ถ้าคุณอยู่คนเดียวก็อย่าลืมดูแลตัวเอง ทั้งทางกายและทางใจ ออกกำลังกาย กินอาหารดีๆ พบปะผู้คน และเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ถ้าพร้อม และที่สำคัญที่สุดครับ จำไว้เสมอว่า คุณมีคุณค่า คุณยังสวยงาม และคุณยังคู่ควรที่จะได้รับความรัก การดูแล และความใกล้ชิด ไม่ว่าอายุจะเท่าไหร่ก็ตาม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเซ็กส์นะครับ นี่คือเรื่องของชีวิต ของการรู้สึกว่าคุณยังมีชีวิตชีวา ยังเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ และยังมีความหมาย ผมอยากให้คุณลุงคุณป้าทุกท่านจำไว้ว่า ชีวิตยังไม่จบ หัวใจยังเต้น และคุณยังมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข ได้รับความรัก และรู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตชีวาทุกวัน ขอบคุณที่รับฟังครับ ถ้าคุณมีคำถามหรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะพยายามตอบทุกคน และถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องของเรา เพราะเรายังมีเรื่องราวและความรู้ดีๆ อีกเยอะที่อยากแบ่งปันกับพี่น้องทุกท่าน จำไว้นะครับว่า ไม่มีอะไรสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ไม่มีอะไรสายเกินไปสำหรับความสุข และไม่มีอะไรสายเกินไปสำหรับความรัก ดูแลตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ